สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า
B N E C L D
Roblox
ก็ใช่แหละ แต่ว่าคือชื่อแมปค่ะ
วันนี้เรามากับคุณอะไรคะ ช่องอะไรคะ
เดี๋ยวจะไม่พูดชื่อนะคะ นี่คือการเซอร์ไพรส์แล้วชื่อช่องเดิมอยากเป็นช่อง channel มันจะกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะต้องนับถือ ซึ่งมันมันไม่ใช่เรื่องจริงหรอกไม่ดังหรอก เออพูดเล่นสิ
แล้วเธออยู่จอยมาอย่างเนี้ย
จอยไม่ได้
อ้าว
จะด้วยอ่า need me need I can join but I join ไม่ได้
วันนี้ อืม เอ้า แล้วเผลอไปกดสองตั้งแต่เมื่อไหร่
งั้นเป็นรอฉันกลับไปหนึ่ง
เดี๋ยวฉันกดสองตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะตอบ วันนี้เราจะมาลุ้นกันว่าใครจะชนะ ไป จบเกม
เล่นไปก่อนเลยฉันมา
โอเค จ้า ได้จ้า โอเค มา ต่อ เอาอันนี้เอาห้างสรรพสินค้า นี่นะคะทุกคน เราแต่งตัวใหม่เห็นไหม เราไม่ได้จนจนอีกอีกต่อไปแล้ว เราได้แต่งตัวใหม่แล้ว
คุณพี่อวดอ่ะ
ไม่
พอคุณพี่วิ่งเราวักคุณพี่ คุณพี่ก็เติมว่าคนอื่นแต่คุณพี่ไม่เติมไว้พี่ใจร้าย
ผมเติม ผมเติม Robux อืม แต่ตอนนี้น่าจะไม่ ก็พอซื้ออะไรอยู่แหละ เพื่อ ก็ซื้อเซอร์วีได้ แต่ขี้เกียจซื้อ เกมมาแล้วจ้า อะไรเนี่ย รอบพิเศษ ได้
อีกแล้วเหรอฉันเข้าไปรับเสียงเนี่ย
ได้อะไรเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออก อ่านออกแหละ แต่ขี้เกียจอ่าน ว้า sheriff
เป็นอะไรคะ
sheriff
สลีปหรอ
ใช่
เราพิเศษอะไรอ่ะบอกหน่อย
โอ้โห เป็น snowman กันหมดเลย
Oh no
แถมมีหิมะด้วย เอ้ย หยุดยืนได้ ยืนได้ไง
เดี๋ยวนะ
โอ้โห ไม่ใช่ ไม่ใช่ซะด้วย อืม เสียไปหัวใจหนึ่งแล้ว โอ้ no
อะไร อะไรคะ เกิดขึ้นคะ
ไหน ตัวไหนดูแปลกๆไหม โอเค มีคนตายแล้วหนึ่ง ไหน มีใครกล้า ถ้า quest เด้งในนั้น แปลว่าคุณ โอเค ไม่เด้งนะ ไม่เด้ง
ต้องรอก่อนสิคะ
โอ้โห แล้วยิงตัวเดิมซ้ำทำไม
เด้ง
ถ้า quest ถ้าถ้า quest เด้งเนี่ย คุณตายนะ ถ้า quest เด้งคุณตายนะ
ค่ะ
ถ้า quest เด้งคุณตาย
มีแต่หนูตามตามยูทูบค่ะ
เด้งไหมเด้งไหม
แต่ก็ไม่หนู
เด้งไหม เด้ง อืม
อ่ะเด้ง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 ดูอยู่ดูอยู่
นี่แน่
เอาเลย ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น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 
แวร์
ตรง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 ไปเรื่อยๆในร้าน X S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  ที่เป็นค่าเงินอ่ะ
อืม
เมื่อกี้มันขึ้นเครื่องหมายมาเข้าท่อไปแล้ว ถ้ามีคนเก็บเงินนี่ไอ้นี่ไอ้ไอ้ข้างหลัง snowman เนี่ยไอ้ไอ้ไม่ใช่ซ้ายซ้ายเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยแน่แน่ตัวเนี้ย
ตัวนี้เหรอ
ไม่เห็นมันเก็บเงิน
ตัวนี้นะ
เออใช่มันเก็บเงินเธอ
ยิงแล้วนะ แล้วเด้งเหรอ
เห็นไหม
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอมันเก็บเงินอ่ะเมื่อกี้
เธอต้องดูว่า
ตัวไหนอะมันเก็บเงินอ่ะ
quest เด้งไหม
หรอ
ใช
เมื่อกี้ฉันเห็นมันเก็บเงิน
่ เก็บเงินก็เอ็น
หรือฉันมองผิดคนปะ
พีซีนั่นแหละเธอ ฉันจะไม่ยิง <laughs> ปล่อยชนะไปเลย
แต่ละแต่ แต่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  โอ้โนคุณแพ้
เพราะผมขี้เกียจ มารอบต่อไปเราจะได้เล่นกับเพื่อนแล้วทุกคน
เย้ ผมแต่งตัวใหม่นะคะผม โอคาเนะคาเซกุดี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 เพื่อหลบลิขสิทธิ์
วัตชิวาสตา เธอมา ลงมา
มิสเตอร์มิสเตอร์บีทยินดีค่ะ
เอานี้
ความจริงที่ทุกคนเห็นแต่งตัวอย่างนี้ไม่ใช่ Roblox ไม่พอนะคะแต่เรา ไม่ใช่อยากได้หรอกอันเนี้ย
เอา
ไม่ชอบเนี้ย
อืม แต่เราอะไร
ความจริงแล้ว ที่เราแต่งตัวอย่างนี้ ไม่เธออะรวยเธอแต่งตัวรวยแล้วแต่ฉันเนี่ย
อ่ะ
ที่ฉันแต่งตัวอย่างนี้วันนี้เพราะว่ามันเป็นสไตล์ค่ะมันคือสไตล์ความจริง
ใช่ มันเออใช่มันเป็นตาย เธอ เธอดูตอนนั้นดิ
ความจริงของเต็มกระเป๋าเลยอะ
แต่เธอดูตอนนั้นสิ ที่ฉันอะแต่งตัว Robux ทั้งตัวแต่ดูจนๆนะเธอ
จำได้จำได้
เธอได้เป็นอะไร
ฉันคือเหรียญเงินฉันคือผู้บริสุทธิ์ที่ต้อง ปลอมแปลง
เหมือนกันเลยเธอ แต่กดวิ่งไม่ได้นะเธอ ไม่งั้นโดนสงสัย
ห้ามวิ่งเลยอะวิ่งวิ่งได้แค่ตอนนะ
ห้ามวิ่งเด็ดขาด ถ้าวิ่งตุยอะ
เธอไปกับฉันได้ปะฉันกลัว
เธอฉันต้องไปทำ quest ก่อนว่าแต่ quest ฉันอยู่ไหน อ๋ออยู่นู่น
ถ้าเจอที่ไหนดีเราจะเราได้ไปด้วยกัน
เอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ได้
อะไรอะ
กันจับปืนที่เธอด้วยฉันเห็นอ่ะฉันไม่กล้าทำ quest เลยอ่ะมันมาเฝ้าอ่ะ
เธอ เธอตัวไหนเนี่ย
ฉันจะเก็บเงิน
ทำไมฉันต้องตายคนแรกเลย
ไม่รู้อ่ะ
ฉันส่งนายอำเภออยู่เธอ แป๊บนะ ตัวจริงเธอทำอะไรอยู่
ฉันอยู่ที่เตียงฉันเก็บเงินอยู่ฉันหิวตังค์
เก็บ ทิป ฉันดูให้ ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆเธอนะ
โอเค ฉันฉันกำลังลงไปทำ quest
เธอเธออยู่ตรงบันไดเปล่า
ใช่ใช่ใช่
แป๊บ เธอเมื่อกี้นายอำเภอผ่านหน้าเธอไปอ่ะ
ทำไม ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันคนนั้นอ่ะ อย่าเห็นฉัน
อ้า NPc ฉัน
ฉัน กลัว ฉันถูกมองเห็นแล้วตายแล้วตายแล้วฉันรีบวิ่งดีกว่าวิ่ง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 อ่าเดินเดินเดิน
เธอตัวไหนเนี่ย
ฉันสลับตัวกันยกสลับตัว
อ๋อสลับตัวใช่ไหม อืม มีคนอยู่ตรงห้องครัว
ไหนอ่ะ
อ่า เพื่อไม่ให้คลิปนี้ โอ้โหเหลือเธอคนเดียว สู้ๆเพื่อน
ดี อุ้ยฉันก็จะกล้าทำสวยมาเนี่ย
สู้ๆเพื่อน ถ้านายอำเภอยิงเธอถูกนี่คือนายอำเภอชนะแล้วนะ
โอ้ยลูกกักกักกักเลย
อาลูกกักกักเธออยู่ตรงบันไดปะ
ใช่ฉันฉันฉันอยู่กับแม่ป้า
ฉันเห็นแล้ว นายอำเภอจะสงสัยไหม ฮึบฮึบฮึบตอนนี้นายอำเภอกำลังซุ่มเธออยู่นะเธอ เขาดูอยู่ว่า quest จะเด้งไหมเธอ
ยิงถูกเลยว่ะ อู้อู้สับเอาสับปลอมแปลงเนียนเนี่ยเพราะปกติ NPc มันเข้าแล้วมันออกใช่ไหมล่ะ
คุณพี่ก็ไม่รอดอยู่ดีอ่ะคุณพี่
รู้ได้ไงอ่ะ พี่คุณพี่เก่งเกินไปนะ
เออคุณพี่เก่งเกินไปแล้ว เอานี่เอานี่เอา
หนูไม่ยอมค่ะ
หนูยอมสิโรราบค่ะ
จิงกระเบลจิงกระเบลจิงกระบาย
จะวันตุจีแล้ว
โอ้ย โอ้โทษโทษโทษ
วี ฮะ
เธอรู้สึกไหมว่าตอนนั้นน่ะ เราจะเรียกคนหนึ่งของเราที่เป็นชื่อตุ๊กตานะคะว่า ติ๊ดติ๊ดโอเคนะคะ แต่นี่คือชื่อสมบัตินะคะเราจะคุยเรื่องนี้
จำได้ค่ะ จำได้ดิ
เธอจะจำตอนที่ติ๊ดติ๊ดบอกว่าไปไปกินข้าวกันเดี๋ยว
เธอได้เป็นอะไร
ในอำเภอค่ะ แกไม่รอดแน่ ชมพู่ แกต้องเอาเธอให้ได้คนแรกเลย แน่แน่แน่ คนนี้หรือเปล่านะ เปล่านะ มันตามเรื่อยๆอ่ะ
ฉันบอกเลยฉันไม่ได้อยู่ตรงอืมฉันอยู่ตรงไหนอะเรียกว่าอะไรอะ ฉันกำลังเป็น เป็นอะไรอะ <laughs> เรียกว่าอะไรไม่รู้ว่าตรงนี้มันคือตรงไหน
ตอกเลยตอกซุกๆตอกซุกๆเอ๊ะตอกซุกๆ มันกล้ายิงเธอเลยว่ะ นั่น นั่นไม่ต้อง quest หรอไม่ต้อง quest หรอต้องใส่เนี่ยต้องใส่นะทำ quest ไหม เอ๊ะทำทำ quest ดิทำ quest ดิให้ตอกเลยตอกสด ไม่โดนอ่ะ หนี ไม่กระโดดเหรอ เย่
ชึบ
รู้แล้ว อืม
Let's go Thailand เออมีอัน มัมมัมมัมมา Let's go
นี่ใครอ่ะ
อะไรอ่ะ
ใครมันทำ
ไม่ฉันยังรอดอยู่
ไม่ตายแล้ว
ยัง เออใช่ แต่ เอ็น พี สัน เอ็น ซี N NPC ฉันใครยิงฉันอะเมื่อกี้
เพื่อนเพื่อนฉันอะ
โอ้ย
อาริอะอาริ
ไม่น่าไปทำ quest เลย
สงสารเขานะคะ
จงชนะ เร็ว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 
วิ่งแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง
จงชนะจงชนะจงชนะ
ไป
จงชนะจงชนะ
เออเพื่อนเก่ง
เธอเธอไปตอกเขาหน่อยตอกเขาหน่อยตอกเขา
ต่อใครต่อใคร
ตอกเพื่อนเธอฉันกำลังดูละฉันกำลังดูให้เธออยู่นะเดี๋ยวฉันช่วยเธอ
ไปแล้ว
ตอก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 ดูเขต quest เด้งไหมเด้งไหมเด้งไหม ไม่เด้งไม่เด้งไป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 ต่อคนอื่น
ไม่เด้งไม่เด้ง ทำอะไรอะชม
เธอไปคนอื่นไปคนอื่น
เหลือใครอ่ะเหลือเบคอนคนเดียวดิ
ใช่ เธอดู ลาดดาว
ขายเพื่อนปะ
quest เด้งตรงไหน ถ้า quest เด้งตรงไหน แล้วเบคอนตัวไหนอยู่ใกล้ๆนี่คือยิงเลยนะ
อืม เอ้ยนอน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 เขาทอง
เธอ quest เด้งข้างใน
เราฉันกำลังเข้าฉันวิ่งอยู่ เอ๊ะมาเน่ โอ้ไม่ใช่อีก มาได้ไงอ่ะเบคอนอ่ะ
เบคอนหายตัว
โน่แน่เลย
เบคอนหายตัวเธอ
อยู่ใกล้ท่อนี่ไง
เย้
จะเห็นมันอยู่ใกล้ท่อมันเอาตัวเข้าท่อแล้วแหละ ฉันเป็นคนเดา
Let's go
ที่อีเวทนะครับ ฉันอยู่อย่างฉันก็อย่างไรฉันก็เดาถูกนะ เก่งปะเก่งปะ
อืม เธอเอา hotel
หาโฮเทลเหรอได้
รวมพลัง
อยู่ไหนนะ
เพื่อนสามัคคี
เร็ว
เธอแบบนี้มันมีคนรวยด้วยเธอ
โอ้ยฉันอยากได้ออฟฟิศอ่ะอยากได้ออฟฟิศอยากได้ออฟฟิศจะออฟฟิศ
เธอดูคนรวยคนนี้ดิ ตัวเล็กกระจิ้วเดียว
ใช่ผมอยากได้ออฟฟิศอ่ะออฟฟิศ ออฟฟิศเธอออฟฟิศเธอออฟฟิศเธอ
ออฟฟิศ ออฟฟิศ
แย่สามคนแล้วออฟฟิศ
yes ห้า สี่ เธอดูนะ
สามสามเฮ้ยมาดิ
สาม
คน เอ้ย คือจะเข้าเหรอ
ตานี้เราได้เป็น
เสียเงิน
ชลีฟ
เฮ้ย จะบ้าตาย
ได้เป็นอะไร
เสียเงินอ่ะ
โอ้โห
เนี่ย
อืม ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม
วิ่งดีกว่าวิ่งดีกว่า
ใช่ไหม
วิ่งอยู่ข้างนอกนะคะไม่ได้อยู่ข้างใน
ข้างนอกมันออกไปไม่ได้จ้า
ไม่ถึงข้างนอกข้างนอกข้างนอกในห้องอ่ะข้างนอกห้อง
จอจอปืน จ่อปืนเลยจ่อจ่อ อ้าถ้ามันติดบั๊กถ้ามันติดบั๊ก
นี่ quest ใครอ่ะตรงต้นไม้อ่ะใครทำ
ติดบั๊กนะครับติดบั๊ก
quest ตรงนั้นอ่ะ
จะทำ quest แล้วก็ไม่ทำ
รู้แล้วต้องอยู่นี่
แป๊บ
คนลุกก็กระปุกเอ้ย
แป๊บนะทุกคน ขอเล่นตานี้ก่อน
แม่เขาเรียกนะคะเป็นความตกใจ
แป๊บนะทุกคน พอดีข้าวเสร็จก็เลย ก็เลยมีคนเรียกไปกิน แต่ว่าเดี๋ยวเล่นให้เสร็จก่อน
คนที่เรียกอะไร
เฮ้ยเฮ้ยมุดออกท่อมุดออกท่อวิ่งด้วยเมื่อกี้อืม
ใครอะเธอไม่รู้จักเลย
นี่ ผมชมพู่ มีอะไรจะสารละสารภาพไหม ลาก่อน ลาก่อนนะคุณ เอ๊ะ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 ทำเนียนทำเนียน ชุบชุบชุบ quest เด้งไหม
ดูก่อนนะ
อ่าอันนี้มัน อันนี้มันอันนี้มันเนี่ย เนี่ย quest เด้งไหมเด้งไหม อ่ะรอดไป
จุ๊บ
รอดไปนะ เอ๊ะนี่อะไร ใช่ไหมเนี่ย ปัง ไม่ใช่
ให้ฉันแอบไปอ่ะ
อ้า เออ เอาวิ่งจูวิ่งจู นี่ใคร ฉันจะจดจ่อหัวเธอ หัว เอายืนนิ่งทำไมเนี่ย
อย่านะคะ เส้นไป
เอ้ยทำ quest เราเด้งนี่ตุยนะ เด้งไหม เด้งไหม
เด็กวะ
เด้งไหม
ฉันปวดหัวเลยเนี่ย
เด้งไหมเนี่ย
ไว้กลัวเลยกลัวเลย
ไม่เด้ง ไม่เด้ง โอ้
เด้งปะ
ไม่เด้งเธอ
เก่งกระเด้งเออเออกระเด้งออกไป เก่งกระเด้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 งออกไปปุ้ง
ฮึบ
เก่งกระเด้ง
ยิงพื้นเธอยิงพื้น
กระเด้งออกไป เก่งกระเด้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 งไป เพื่อลึกลงเลยเด้อ
ไหนไหนไหนใช่คนนี้ไหม
เก่งกระเด้ง กระเด้งออกไป ตอนนี้เหลือใครบ้าง
ไม่รู้ เธออยู่ไหน
ไม่บอก
ต้องบอก เพราะฉันจะไม่ฆ่าเธอ ถ้าเธอบอก
อยู่กับเบคอน
เบคอน โอเค
เพิ่งผ่านมามั้งไม่รู้อะ
ถ้างั้นฉันจะฆ่าเบคอน
เมื่อกี้อยู่กับเบคอน แต่ไม่รู้ว่าเขาเป็น NPc หรืออะไรนะ
ฉันยิง NPc เธอ
จริงเหรอ
ใช่ ให้เบคอนมัน ให้ฉันจะดูปฏิกิริยาเพื่อฉันจะได้ดูปฏิกิริยาเบคอน
เย้ชนะแล้วตอนนี้ คนคนที่เธออยู่เมื่อกี้ คนที่เธอยืนขาไว้อะ ที่ที่เธอยืนยืนจนแล้วเธอบอกว่าเสียนี่ค่ะคือเมื่อกี้เธอเอาปืนหนูอะ
อ่ะ
มันจ่อหัวไว้เลยอะ
ใช่
คนคนเดียวก็ได้แต่แต่ฉันแค่สร้างสร้างเรื่องโกหกรักษาเจ้าเราสามคน
เอา hotel
โรงแรม โฮเทล อาโฮเทล
เดี๋ยวเล่นตานี้แล้วก็จะจบคลิปเลยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าแม่เขาเรียกมากินของเรา ชมจะชมชมมากินข้าวนะลูกนะ
คือข้าวเสร็จ
อ๋อเราที่ข้าว แม่แป๊บหนึ่งอัดคลิปก่อนคลิปจะตาย
เออ ไม่ได้อ่านคิดว่าเป็นสัปดาห์เป็นเดือนแล้ว
ตายจริงๆนะ
ตอนนี้เราจะได้เป็น
เป็นรอบพิเศษรอบพิเศษจริงด้วยเออดูเลยว่าเอออันนี้เป็นรอบพิเศษพอดีไปเลย
เราพิเศษอีกแล้ว
อย่าอย่าอย่าเออเออ
เออ เอาสิบอัตโอ ย
อย่าเป็นนะขอร้องอย่าเป็นนะอย่า
อย่า
โอเคไม่เป็น
เธอเป็นไร
ฉันเป็นเหรียญเงินเธอเป็นนายอำเภอสินะฉันรู้
ใช่
เห็นเธออะ
ทำไมต้องเป็นอีกแล้วอะ
เป็นเบคอนเหรอ อุ้ยง่ายอ่ะฉันไม่เห็นเธอละฉันกระโดดอยู่ดึงดึง เมื่อกี้เธอคงไม่เห็นหรอก
ฉันเห็น แต่ฉันหัก แต่ฉันไม่ขี้เกียจ
หาไม่เจอห้องเบคอนเลย
แต่ฉันขี้เกียจยิง ใครก็ได้กระโดดหน่อย ใครก็ได้
เก็บเงินฉันแวะเก็บเงิน
ใครก็ได้กระโดดที
เธอมีเบคอนมีเธอเธอมีเบคอนคนหนึ่งที่น่าสงสัยมากเลยอ่ะ
ใคร
มันจะเป็นเบคอนที่มันเดินแบบแบบตัวแม่
อ๋อใช่ฉันเห็นเธอ
แปลกมากเลยอ่ะ
ไหน ดูดิอยู่ไหน นี่ไงเธอฉันเจอเบคอนตัวแม่แล้ว แปลกๆไม่ใช่ด้วยเธอ
เบคอนตัวแม่ฉันไปยัง ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ มีตัวแม่หลายตัวเลยเธอ
นี่ไม่กล้าทำอ่ะ กลัว
เธอมันมีเบคอนหลายตัวที่เตือนตัวแม่อะ
ฉันเห็นเธออยู่จากฉันเห็นเธอจากด้านบนฉันถือปะแหละ ไม่เห็นชื่ออ่ะ
ไม่ยังไม่มีใครตาย เบคอนตัวแม่มีเยอะมาก
วิ่ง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  ออกไปแล้ว ไม่เนอะ
จอหัวเบคอน ถ้าเป็น NPc จริงคุณจะต้องกล้าทำ quest อ่าไม่ทำอีก มี quest ให้ทำไม่ทำ เอายืนนิ่ง ยืนนิ่ง สองตัว
โอ้ยอย่าเลย แซงไปโอ้โน
<laughs> ฉันจ่อตัวนี้อยู่ทำไมมันนิ่งจานจัง
ฉันรู้เธอเป็นเพื่อน ได้เธอมายืนเจาะเธอมายืนจ่อฉันเนี่ย
เมื่อกี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันขายเสื้อให้ไหม
ฉันจะขายสติกเกอร์
ไอไอเดินตัวแม่น่าสงสารจังเลยเนี่ย แต่ไม่อยากแต่อย่ายิงเลยเธอ
เหรอ
อย่าหรือเปล่าเธอเธอแอบซุ่มแอบซุ่ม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 ไว้ซุ่มไว้ ถ้าคุยดังนะ
ซุ่มไม่ได้เธอ
ฉันไม่ได้จริงด้วยลืม
ตายใจ ตายใจ ให้ฉันนั้นเป็นอย่างไรต่อไป
ฉันคิดว่าด่านออฟฟิศง่ายสุดนะเนี่ย ต้องที่ทำง่าย
ใช่ใช่ใช่
ฉันตายคนแรกเลย
เธอเมื่อกี้ฉันกระโดดแบบตัวแม่มากอะ่ะ อยู่ดีๆก็กระโดดหมุนอะ่ะ เคยเด้งไหมเด้งไหมเด้งไหม
มันกระโดดหมุนได้อยู่แล้วไหม จะลองดู quest ก่อน
ไม่เด้ง
มันเด้งนะคะหมุนจริง
หมุนเด้ง ดักอีฮัลโหล
ฮะ ตายตรงไหน
เธอเธอช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหม
อะไร ฉันไม่รู้มันไม่มีชื่อบอกอะ
บอกฉัน เออ
เซนป้าย
เซกา
จองอีกจอกตะโออาปีมารีอารมธรรมโค
ดี โอ้ยหายากหายเย็นหายากหายเย็น Let's go เกือบร้องออกมาแต่ก็ยังไม่หลุดร้อง Let's go จะไทยแลนด์ยังมีอารมณ์เนื้อเธอยังคือช่าง
Let's go เธอเธอดูตัวเธอเหลือคนเดียวนะ
ฮะ
เธอเหลือเธอมันทำ quest จะเสร็จไหมไม่รู้ว่าแต่แต่ฉันรู้ว่าเวลาทำ quest มันทำนานกว่านี้
อ้าวเควเด้ง ไอเบคอนมานี่
เอาเลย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 
เรียบร้อยยิงเรียบร้อยแล้ว
ข้างบนข้างบน
ก็บน โอเคเห็นแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
หมดแล้วอ่ะ งั้นงั้นเดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายกันนะคะคำขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายนะคะด้วยโปรไฟล์เรานั่นเองเธอมาตรงนี้มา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 
คำขอบ มาแล้วแล้วแล้วก็ ขอบคุณนะคะที่
ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ
รับชมจบ และอย่าเพิ่งนะคะอย่าเพิ่งค่ะ
อะไร
อย่าเพิ่งปิดคลิปนะคะ คือ เรามีอะไรจะบอกนะคะ ความลับนะคะใครไม่ดูถือว่าไม่ดูนะคะก็ไม่ดูอะไรถูกไหม ก็คือ ใครไม่ดูเป็นเกย์ จบแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาไม่กด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ